ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ดิฉันสมสวัยนึกอนันต์นะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเกษตรกรคนเก่งนะคะ กับผู้ใหญ่สมพงษ์อ้นชาวนานะคะ ซึ่งวันนี้ยินดีที่จะเผยแพร่ข้อข้อมูลเกี่ยวกับการเกษตรผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิดของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ใหญ่สมพงษ์อ้นชาวนากันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้จะพาไปชมในเรื่องของข้อมูลการเกษตรเนาะ เทคนิคดีๆกับการเลี้ยงกบในนาข้าวนะคะ จะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างคะสำหรับท่านที่สนใจอะค่ะผู้ใหญ่คะ
ครับสำหรับการเพาะเลี้ยงกบในนาข้าวนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะเพียงแต่ว่าเราจะต้องจัดเตรียมสถานที่นะเพื่อที่จะให้กบมันอยู่ แล้วก็ จัดเตรียมแปลงนานะครับที่เราจะ หว่านข้าวหรือว่าปักดำหรือว่าใช้วิธีการโยนนะซึ่ง ถ้าจะให้ดีจริงๆก็น่าจะเป็นปักดำกับโยนนะครับ ซึ่งมันจะมีช่องว่างพอที่จะให้กบ อยู่ได้ นะก็ ตามที่ได้ทำมาเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมาลงเป็น ลูกกบที่เราเห็นเนี่ยมันก็ต้องมีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ก่อน ก่อนที่จะมาเป็นลูกขนาดนี้ เมื่อเราได้พ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์เราก็ไปลงบ่อเพาะนะเมื่อไปลงบ่อเพาะเสร็จแล้ว ก็จะได้ลูกกบลูกกบที่เราเพาะมาอายุประมาณสิบห้าวัน ซึ่งตอนนั้นมันก็ยังเป็นลูกออสอยู่นะครับ แล้วเรามีแปลงนาเตรียมเข้าไว้แล้ว แปลงนาที่เราเตรียมเนี่ยเราหว่านข้าวลงไปก็ประมาณสักยี่สิบวันนะเราก็ สามารถเอาน้ำใส่ได้ พอน้ำใส่ได้ปุ๊บเราก็เอาลูกกบมาลงนะครับ พอลงไปได้ประมาณสักประมาณยี่สิบห้าวัน กบก็จะออกขา เมื่อออกขาเขาจะขึ้นมานั่งบนคันดิน ซึ่งที่เราเตรียมเข้าไว้เนี่ยนะครับ เตรียมเขาไว้เขานั่ง แล้วก็มีผ้าลี่ล้อมนะครับ มีมีผ้าลี่เขียวนะครับ ล้อมมันเข้าไว้เพื่อป้องกันมันออกนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมี พวกแมลงนะครับ ที่ลงมากินในในนาข้าวกบเมื่อจะช่วยเราได้ ทีเนี้ยในเรื่องของศัตรูของกบก็คือนกนะฮะตามธรรมชาติเลยนกมันชอบกินกบ เราก็ต้องคอยดูแลนะคอยดูแลหรือไม่ก็อ่าเอาใบมะพร้าวหรือว่าเอาไม้เอากระเบื้องมา วางให้มันเพื่อเป็นที่หลบนะครับแล้วส่วนการให้อาหารเราก็เหวี่ยงอาหารลงไปในน้ำได้เลย เดี๋ยวกบก็จะลงโดดลงไปนะโดดลงไปกินเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้นะครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนทั่วไปจะทำนะครับ ก็ยินดีเผยแพร่นะครับ เพื่อให้ ทีมงาน สำนึกรักบ้านเกิดนะครับ ได้นำไปเผยแพร่เพื่อที่ให้บุคคลทั่วไปนั้นได้ นำไปปฏิบัตินะครับ เพื่อประโยชน์หรือว่าเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับของ คนทั่วๆไปครับ
บ้านเกิดนะคะ ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่สมพงษ์อ้นชาวนามากๆที่เผยแพร่ความรู้ผ่านทางรักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรานะคะ ก็สำหรับเกษตรกรท่านที่สนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิดของเราได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มันต้องมันก็ต้องมี